ครับก็เรามาอยู่ในเกม Genshin Impact กันนะครับ เรามาทำกิจกรรมที่ชื่อว่า เกี่ยวกับ ชื่ออะไรวะลืมอีกแล้ว เส้นทางพิศวงนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราต้องคุยกับ Hilichurl นะครับ ก็ตอนนี้จะมีปลดล็อกมาแล้วสถานที่2ก็เดี๋ยวเรามุ่งไปตรวจสอบเลยดีกว่า ตรงนี้ต้องทำ quest อ๋อ ก็คือทุกวันที่ปลดล็อกมาจะมี quest ให้ทำนั่นเอง ของรางวัลก็ได้แบบไก่กา ตามภาษากีกี้ อยู่ตรงไหน ตรงนี้ โอเคไม่ไกลไม่ใกล้ไม่ไกล โอเคก็
急ごう。
เราก็เดินตามเบาะแสไปเหมือนเดิม
行くぞ。
ถามว่าทำไมมันสูงจังอยู่บนยอดเขาหรือเปล่า น่าจะใช่แหละ เพราะว่าปกติ Hilichurl สุดแปลกก็ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็อาจจะอยู่บนยอดเขาก็เป็นได้
よっ。
โอเคเห็นแสงออร่านั้นไหม เอ้ยหรือว่ามันอยู่ข้างล่างวะ แล้วก็ปีนเสาให้เสียเวลาไหมวะนะ คุยกับ Hilichurl โอเคเดี๋ยวคุยกับหมูกันดีกว่า
行くぞ。はあ。
อ๋อเออนี่ไงคุยกันด้วย
急ごう。さあ。
ลูกกระสุน
よっ。や。
ยิงทำไมเฮ้ย หัวให้ยิงหมูไม่ยิง Hilichurl อดกินเนื้อเลยมึง บ่นอยากกินเนื้อนัก ไม่ใช่ Hilichurl ตัวนี้ตัวที่มันเต้นอยู่นี่หว่า ไม่ใช่ตัวที่มันขุดอยู่นะตัวที่เต้นอยู่ ยายาดารา ฉัน กินอะไรดีไหม คุยภาษาที่อะไรเนี่ย อะไรมูเฮเยดารา กำลังปลอบใจอยู่เหรอ เอาใจใส่ เฮ้ยแปมมอนฟังรู้เรื่องวะโอเคเราก็ตามน้ำไปแล้วกัน เขาถูกโกงคนเลวรังแก อะไรวะคนเลวคือใครวะ โอเคดีใจใหญ่แสดงว่า แปลถูก อยู่ใกล้ๆเสาวาร์ปนี่เอง
行くぞ。
อะไรวะน่ะถูกโยชาร์ปรังแกงั้นเลย
はっ。
แต่กูจะโดนสลามรังแกแล้วอ่ะ
下がれ。
น่าสนใจ
くらえ。急ごう。はあ。
牽引全票、法院厳剣。
โอเค
短所鉄拳。
แล้วก็
この燃えよ。ほれ。くらえ。
มึงอยู่ข้างนอกวงตลอดเลยวะ
よっ。
น่ารำคาญเหมือนกันนะโยไวชาร์จ
トン。さあ。
は、ほれ。よ。そこだ。トン。
โอเคเรียบร้อยแล้ว จีโอชาร์ปที่นี่อีกแล้วเหรอ
救急如律令。
โอเคกูจับมึงแช่แข็งกูจะ แช่แข็งมึงก็ดื้อจัง
これが運命です。
โอเค
下がれ。
ไม่เป็นไร เฮ้ยตัวนี้มันไม่แช่แข็งหรอ
くらえ。よ。そこだ。や。はは。くらえ。
โอเคไม่แช่แข็งไม่เป็นไรมึงติดระเหยไป
トン。はあ。さあ。はは。そこだ。
อ้าวมันล้างธาตุน้ำออกเลยเหรอวะเวลายืนอยู่บนน้ำเนี่ยเวลาเป็นน้ำแข็งต้องปีนเขาไปอีกแล้ว แต่ก็ไม่ไกลนี่ จะปีนถึงไหมนะ โอเคไม่ร่วง โอเคขอบคุณมากโมชิมิตาเป็นไงบ้าง เขาก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อ เวย อาจจะมีคนเคยเห็นเจ้าตัวประหลาด โอเคเสร็จละ ก็เหลือตาม quest ต่อไป คุยกับ Hilichurl ที่จะเต็มใจสื่อสารด้วย ไปที่ไหนดีว่าอ๋ออยู่ตั้งไกลเลย มันไกลกว่าเดิมอีกแล้วเนี่ย โอเคล่อนจากดากอนสปายไปน่าจะถึงละ
はあ、なんて最悪な天気なんだ。冷えるな。
เนี่ยบอกแล้วบินจากดากอนสปายมันสูงกว่า นี่ไงเจอละ ยังยืนเต้นอยู่ตรงข้างต้นสน โอเค อยู่ตรงนี้พวกเขาดูกันถูกคอมากเลย ดูดิ ดูดีใจดิ เขาอยากให้ช่วยกำจัดศัตรูให้และทำตำแหน่ง โอเค ขอบคุณมาก ยืนเต้นอีกแล้วอีกตัวหนึ่ง อ้าว เมื่อกี้เห็นยังยืนเต้นอยู่เลย
うん。いや、トン、はあ、
อ้าว ไม่ยืนเต้นต่อเหรอ
くらえ。よ。さあ、そこだ。急ごう。
อยู่ตรงไหน โอ้ ใกล้ๆ
行くぞ。
โอเค น่าจะตรงนี้แหละ ยืนเต้นข้างกล่องใช่ไหม
燃えよ。
กูขอกล่องนะ
ほれ。いや、トン。
โอเค เพราะปลดล็อกไม่ได้ด้วยวะอ๋อ ได้ละ
は、はあ、くらえ。ボン。いや。
เฮ้ย เดี๋ยวมี Sweet Flower เก็บไว้ก่อน
行くぞ。急ごう。
อ๋อ ไอ้พวกนี้อีกละ Treasure Holder
我が命を聞きたまえ。
โอเค ตีมันด้วยน้ำแข็งอะ
おとなしく捕まれ。
นี่ก็ตะกุยดินอีกแล้ว
下がれ。ほれ。
ว่าละ
あっ。くらえ。よっ。あ、は。
水中原画。
立縁。
โอเค
ボン。
ผมจะไม่ทนละ
ほれ。
อ้าวกดชาร์จแล้วไม่ไปวะ
行くぞ。そこだ。トン。や。
เฮ้ย จะหมด
くらえ。
เฮ้ย
は、
กูจะกดชาร์จ
ほれ。
แล้วไม่ชาร์จให้ยิงให้กูเฮ้ย
燃えよ。急ごう。行くぞ。くらえ。よっ。はは。そこだ。
相手を間違えたな。
や。
แต่ตัวละครยังจะมองเท่งอยู่แล้ว
牽引全票、婚姻厳剣。
運命よ、ここにいでよ。
หวังว่าจะครอบคลุมถึงแล้วกัน
運命よ、水面に映るのです。
トン。
ไม่เปลี่ยน ว่าละ มันเปลี่ยนไม่ได้นะ
くらえ。急ごう。
มันยืนแช่อย่างเงี้ย
風の神。我。はあ。いや、あ、そこだ。厄介なこと。ボン。ほれ。は、はあ。トン。
มันยืนแช่อย่างเงี้ยนะ ดูดิ
炎食いの刑。
แล้วก็กูชาร์จยิงก็มันไม่หายไป
くらえ。燃えよ。急ごう。いや。は。トン。ほれ。くらえ。
โอเคครับ แล้วก็ตามหา Hilichurl ไป แล้วไอ้ตัวออนนี่ค่อยเก็บทีหลังแล้วกัน
行くぞ。
อ๋อต้องไปตอบ Hilichurl
急ごう。うわはー。いや。行くぞ。
มันดูมีความสุขมากอ๋อแปลภาษาอีกอะอันตายโมชิดาดางั้นก็ขอบใจนะ ต้องตอบว่าอะไรวะ โอเค ไม่รู้ ตอบมั่วไปก่อนนะครับ เราได้เบาะแสมาอีกหนึ่งเบาะแสครับ แล้วก็เปิดหาคู่มือก่อน อันทาโมซิดาดา แปลว่าอะไร โอเค ดีมาก หาก่อน
うん、
หลังจากโอเค
こういった事例もあるのか。
ตอนบ่าย
かくも世は広大で、
ไปหา
記事にあふれるかな。
Hilichurl สุดแปลกตอนบ่าย ณ สถานที่ ตรงไหนเอ่ย อ๋อ ตรงนี้ ไปหาตอนบ่ายแล้วกัน ขอว่าไปก่อน โอเค ว่ามาเรียบร้อยแล้ว จุดตรงไหนเอ่ย ตอนนี้กี่โมงแล้ว
よいしょっと。やっ。ほっ。
โอเค ตอนนี้ตอนบ่ายน่าจะทันอยู่ละ บ่ายสาม
急ごう。うん。へい。ふう。
จัดการ Hilichurl สุดแปลก
よいしょっと。
อยู่ตรงไหนวะพื้นที่เนี่ย อ๋อ นั่งนอนชิลอยู่นี่วะ
よっ。
รอสะกิดมันดีกว่า
これが運命です。
ヨーマメ、
โอเครอมันโกรธแล้ว
我が命を聞きたまえ。
แล้วก็ฆ่า จัดการมันมันเสกลูกกระจอกมา
あ、ほれ。トン。
ทันจิโร่เต็มเลย
くらえ。いや、うん。
เอ้า โดนขัดอีกแล้ว ตกเข่าตายไปซะ
下がれ。
จะแจกเพชรเหรอ
ほれ。よっ。
เนี่ย ถ้าเกิดแจกเพชรแทนกระหล่ำปีก็ยังดีอ่ะ
風よ。
ประเด็นอย่างเงี้ย เอาอะไร
私にいざ。勝負。やっ。燃えよ。立縁。イン。あ。くらえ。そんな。行くぞ、ボン。いや、さあ。
เดี๋ยวฆ่านี่ก่อน
おとなしく捕まれ。
อ๋อ เป็นยากเหมือนกันนะหลบ
いざ。
แต่ตอนมันมุดดินเราแอดทำอะไรไม่ได้เลย
運命よ、ここにいでよ。
よっと、燃えよ。そこだ。
いや、は、はあ。よっ。
ไปตีเวยเหรอ น่าสนใจฮะ
ほれ。
ตีกูกลับ
救急如律令。
そこだ。トン、は、はは。ほれ。
กูหลบขนาดนี้มันยังโดนอีกเนาะ
下がれ。
โอเคไม่หมดเข้ากล่องมาแล้ว โอเคครับเรียบร้อยครับตอนนี้ เราก็สำเร็จ quest แล้ว โอเคมาดูของรางวัลกันดีกว่า รายละเอียดกิจกรรม ก็ได้มา 60 Primogem 60,000 โมล่าแล้วก็ อะไรเนี่ย เส้นผ้าม่าน น่าจะเป็นของรางวัล limited โอเคก็เหลืออีกวันหนึ่งครับที่ต้องทำ ก็สำหรับวันนี้ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมใน part หน้า สวัสดีครับ